สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องของอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์บงกชธรพยากรณ์นะคะ จะมาสอนการอ่านหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของหน้าไพ่นะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะ จะตีความได้ยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับไพ่ทาวเวอร์นะคะไพ่ตึกพัง ไพ่พังทลายนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะถือว่าเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ The Tower Tarot Card ความหมายคำหลัก คือการทำลายล้าง ความโกลาหล ความวุ่นวาย การตื่นขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ไพ่หอคอย หมายเลข 16 ค้นหาปัญหา ชื่ออื่น ลาไมสันเดฟ หรือธาตุไฟ ดาวอังคาร คำตอบใช่กับไม่ใช่ การตีความที่สำคัญคือไม่ใช่ สัตว์ ม้า หมี หมาป่า หมู หินที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ ทับทิม หินสีแดงใดๆ การทำบุญ การสร้างศาลาวิปัสสนา โบสถ์ วิหาร ศาลา การประเรียน กุฏิ พระวิปัสสนา The Tower The Tower คือการร่วงหล่นของมงกุฎ การร่วงหล่นของมงกุฎสามารถตีความได้ว่าจักระมงกุฎกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงความเชื่อภายในเช่นเดียวกับการตรัสรู้ พื้นหลังสีดำ พื้นหลังสีดำบ่งบอกถึงความลึกลับและไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น สายฟ้า สายฟ้า สายฟ้ามีความสำคัญในการกระแทกอย่างกระทันหัน ลูกศรที่ปลายสามารถตีความได้ว่ามีการแทรกแซงจากสวรรค์เนื่องจากมีเป้าหมาย ไฟ ไฟเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างและสิ่งต่างๆจะกลายเป็นฝุ่นหรือไม่มีอะไรเลย นี่เป็นสัญลักษณ์เนื่องจาก The Tower มีแนวโน้มที่จะเป็นสัญลักษณ์ของการพังทลายและความจำเป็นในการสร้างใหม่ เปลวไฟ 22 เปลวไฟเหล่านี้สามารถเป็นสัญญาณของสัญญาณ 12 ราศีในจักรราศีและ 10 จุดของต้นไม้แห่งชีวิต คุณยังสามารถตีความว่าเป็นจำนวนการ์ดเมเจอร์อาคาน่าทั้งหมด ซึ่งเป็นบทเรียนของชีวิต สิ่งนี้สามารถตีความได้ว่าเป็นการแทรกแซงจากสวรรค์โดยวิญญาณ ควัน ควันสื่อถึงความสามารถการบ่งบอกถึงการขาดความชัดเจนและการมองไม่เห็นในชัดเจนในสถานการณ์ รากฐานที่พังทลาย รากฐานด้านล่างเป็นหินแหลมและไม่มั่นคง ในขณะที่หอคอยด้านบนสร้างอย่างมั่นคงและแข็งแรง สิ่งนี้สามารถบอกเป็นนัยว่า แม้ว่าบนพื้นผิวด้านบนจะดูมั่นคง แต่ภายใต้รากฐานหลักจะพังทลายลงในที่สุด ทำให้เกิดการทำลายล้างของหอคอยทั้งหมด หน้าต่างสามบาน หน้าต่างข้างในมืด ซึ่งหมายความว่าคุณมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยจากภายนอก เลขสามารถมีนัยสำคัญได้เนื่องจากเป็นเลขที่อยู่ก่อนเลข 4 4 คือตัวเลขที่แสดงถึงรากฐานอาคารโครงสร้าง สามารถแบ่งออกและบ่งบอกความคืบหน้าและรอผลเนื่องจากเป็นตัวเลขก่อนหน้านี้จึงสามารถบ่งบอกถึงการก้าวไปสู่โครงสร้างได้ ตัวละครที่หนึ่งร่างหนึ่งกระโดดออกมาสวมทั้งชุดสีแดงและสีน้ำเงิน สีแดงสามารถเป็นสัญญาณของความกลัว ความโกรธ ความหลงใหล และพลังงาน ในขณะที่สีน้ำเงินแสดงถึงความสงบ ความมั่นใจ ความไว้วางใจและอารมณ์ เป็นไปได้ว่าตัวเลขนี้กระโดดด้วยกำลังและความกลัวมากกว่าทางเลือก ตัวละครที่สองร่างที่สองสวมชุดสีน้ำเงินกระโดดออกมาแสดงถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเลขนี้น่าจะเพิ่มขึ้นตามทางเลือกและความไว้วางใจ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนะคะ กดไลค์ กดถูกใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ